Yaris, the one. That's right.
เช้านี้เอ็มอยู่ที่พัทยาค่ะ อากาศดีมากๆเลย เวลามีวันว่างเอ็มก็มักจะมาที่นี่แหละค่ะ เพราะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ทะเลก็สวย แถมมีแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมมากมายให้ทำ เอ็มว่าไม่ใช่แค่เอ็มหรอกนะคะที่ชอบมา เพราะที่นี่ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของทั้งคนไทยและคนต่างชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ ก่อนที่จะเจอพี่โอมเย็นนี้ยังเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงเลย และเอ็มก็เพิ่ง search เจอว่าที่พัทยานี้มีหน้าผาจำลองเปิดใหม่ ไหนๆก็ไหนๆและมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่า
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
เอ้าพี่โอมมาก็ไม่บอก
ช่วยพี่หน่อย
ฮะเออเก่งเก่ง
ไม่ใช่
ฮะ
ช่วยพี่หน่อย ไม่กล้าลง
อ๋ออยู่บนนั้นแหละไม่ต้องลงมาแล้ว
เร็วๆ
ที่นี่ Deep Climbing Gym อยู่ที่ชั้น แปด ศูนย์การค้า Harbour พัทยา ใครที่อยากท้าทายความกล้ากับหน้าผาจำลองเต็มรูปแบบก็ต้องที่นี่เลยค่ะ เขามีให้เลือก สอง โซน นั่นก็คือโซนสำหรับผู้เริ่มต้น และโซน Advanced ที่มีความท้าทายมากขึ้น ซึ่งที่นี่เขาก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ คอยช่วยแนะนำและคอยช่วย save ความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ใครที่อยากท้าทายความกล้ากับหน้าผาจำลองก็มากันได้เลยนะคะ
เป็นไงเอ็มสนุกไหม
สนุกอะพี่โอมแต่ไม่ไหวอะเอ็มปีนไม่ขึ้นอะ
จะขึ้นได้ไงตัวขนาดเนี้ย
ร้ายอะบอกจะผอมบางร่างน้อยเหอะ
อ๋อเป็นไงปีนถึงไหนเนี่ย
ปีนขึ้นไปได้นิดเดียวเองเห็นเขาปีนสูงๆกันอะอยากปีนได้บ้างอะแล้วมันทำไม่ได้อะมันขึ้นได้นิดนึงอะ
ใช่ไหม ปีนไม่ขึ้น เออแต่ว่าพี่ว่าตอนเนี้ยไปดูบอลได้แล้วอ่ะบอล
ไปแล้วเหรอโอ้แป๊บนึงดิโอ้ยยังปีนไม่สูงเลยอะ
เย็นละ พี่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่เดี๋ยวพี่พามาฝึก
จริงนะโอเค
โอเคไป
ไป แกะก่อน